สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีนนพดลไซรันนะครับ จะมาพาท่านผู้ชม ไปรู้จักกับทีม Bike stunt นะครับ ที่เขามีแชมป์ดีกรีระดับประเทศ และในวันนี้พวกเขาได้อยู่กับเราแล้วว่าเราลองไปสัมภาษณ์เขาว่าวิธีการเล่นเป็นยังไง อุปกรณ์ safety จุดเริ่มต้น หรือทักษะในการเล่นน่ะว่าเป็นยังไงเราลองไปชมพวกเขาเลยครับ ครับแล้วเราก็มาอยู่กับพวกพี่ๆกลุ่ม Bike stunt แล้วนะครับ เรามารู้จักกับพวกพี่เขาเลยนะครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมสุชาญเตชนิต้นโจ๊กเกอร์ยูนิตครับ
สวัสดีครับ ผมสุชินคิงสันเทีย ชินโจ๊กเกอร์ยูนิคครับ
สวัสดีครับเนทอิทธิพลเชลินฟ้าครับ
ทีมไม่มี
วิจัยฝุ่นครับ
ครับแล้วก็วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกีฬา bike stunt นะครับ ว่ามีที่มาอย่างไงพี่ต้นช่วยแนะนำหน่อยว่ากีฬา bike stunt นี่ที่มาอย่างไงครับ
ถ้าที่มาในเมืองไทยครับก็เกิดจากการที่ ผู้ริเริ่มเนี่ยหัดเล่นกันเนี่ยได้ไปดูคลิปต่างประเทศเห็นนะครับว่าเขาก็จะใช้รถ เป็นลักษณะคือรถบิ๊กไบค์ครับรถใหญ่เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บแต่ว่าทางประเทศไทยเรายังไม่มีกำลังซื้อขนาดนั้นเราก็มาประยุกต์ใช้กับรถเล็กลงมาแล้วก็มาเล่นดูจากวิธีการเล่นของเขาเอามา ประยุกต์ดัดแปลงเล่นให้ได้ใกล้เคียงกับเขามากที่สุดครับในช่วงแรกจนตอนนี้ เราก็ได้มี การขยับรุ่นขึ้นไปจนตอนนี้ทางไทยเองก็มีรถที่เป็นบิ๊กไบค์เล่นเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็น Ninja 250 CBR 250 อะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่พี่พูดเมื่อกี้เนี่ยคืออุปกรณ์ safety นี่มีอะไรบ้างที่สำคัญนะพี่
ถ้าสำคัญเลยนะครับอันแรกก็คือหมวกกันน็อกเสร็จแล้วก็ถุงมือก็เกงขายาวรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยถ้าให้ดีมี กาดหลังก็ดีครับเพราะว่ากาดหลังเนี่ยก็จะช่วย safety ช่วงกระดูกสันหลังช่วงหน้าอกอะไรได้หลายอย่างครับก็จะปลอดภัยขึ้นครับ
อ๋อแล้วอย่างพวก เวลาเราไปแข่งหรือไปโชว์เนี่ยพี่แล้วท่าแต่ละท่าชื่อว่ายังไงแล้วก็เล่นยังไงอะพี่
ก็ถ้าตอนนี้ถ้าจะเอาให้กว้างๆเห็นภาพก็จะมีอยู่ทั้งหมด เรียกเป็นสายแล้วกันนะก็จะมีทั้งหมด4สายครับสายแรกก็คือ wheelie ก็คือการยกล้อหน้าก็คือยกล้อหน้าทรงตัวเลี้ยงเล่นท่าใส่ท่าเข้าไปอันนี้ก็คือ wheelie ส่วนต่อไปก็คือสาย burn ก็คือ burn ยางครับล้อหลังฟรีควบคุมล้อหน้าแล้วก็ใส่ท่าไปควบคุมรถ ให้เกิดความ สมบูรณ์นะครับแล้วก็สายต่อไปก็เป็น stoppie นี่ก็คือการ ยกล้อหลังก็คือขับรถมาด้วยความเร็วสักประมาณหนึ่งครับแล้วก็กดเบรกหน้าให้ล้อหลังลอยแล้วก็ควบคุมเบรกเพื่อให้รถเกิดการไหลเคลื่อนที่ไปข้างหน้าโดยที่ใช้ล้อหน้าเป็นตัวไหลครับแต่ว่ายกล้อหลังไว้ส่วนสายสุดท้ายถ้าใน ประเทศไทยเราเรียกกันว่าสาย balance ครับแต่ถ้าเอาสากลจริงๆเขาเรียกว่า acrobatic ก็คือ การควบคุมรถด้วยการทรงตัวอยู่บนรถไม่ว่าจะเป็นหันหน้าหันหลังตีลังกาโดยที่ จะไม่ใช้มือในการควบคุมรถ จะเป็นการใช้การทรงตัวซะมากกว่า ก็จะเป็นสาย balance ครับนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปรอชมพวกพี่ๆเขาโชว์จัดเต็มๆเลยครับ
ครับ ครับ
ครับเราสัมภาษณ์เขาไปหมดทุกอย่างท่านผู้ชมคงรู้ว่าวิธีการเล่นเป็นยังไงอุปกรณ์ safety เป็นยังไงเราลองไปดูพวกเขาเล่นกันแล้วว่า เต็มๆของดีกรีแชมป์ระดับประเทศเขาเล่นกันยังไงครับ